ครับผมแมงทับภู Channel นะตอนนี้ติดด่านอยู่นะฮะเนาะ
ไอ้นี่เป็นสิบโทนี่ 10 ปี หน้าอ่อนๆอยู่เลย
ปิดเสียงนะท่านผู้
ปิดแล้ว นะข้างหน้านี่ก็ติดด่านนะ FC เนาะฮะ
อันนี้ ยังเด็กอยู่เลย
ขบวนกลัวไม่ทันเราก็ว่าอย่างนี้กลัวไม่ทัน
ดี
ผมเอาช็อต
กลัวแตกแถว
นะ นี่นะฮะเนาะ หาแล้วนะฮะเนาะ ก็นี่ครับสายตรวจนะฮะ FC
ครับ
ได้ไหมเนาะนะครับผมโอเคนะฮะเนาะ
ขอบคุณครับ
ก็เป็นทางหลวงนะฮะ FC
โอเคเปิดได้เปิดเสียงได้
นะครับผม เอาคลิปเลย
ไม่
นี่นะ
อย่า
ไม่ต้องไปถ่ายเขา
ถ้าปูอย่านะ
ไม่ต้องไปถ่าย
อย่านะเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่ายุ่งห้ามยุ่ง
นะฮะ
ก็อย่า
ยุ่งกับเรื่องแล้ว
นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม
เราให้เกียรติ เขา
เอาไปตั้งข้างหน้าเลยนะพอดีจะเลี้ยวเข้าขนส่งพอดีอ่ะตั้งข้างหน้า พอดีนะผมไม่มีทะเบียน
อืม
บอลรถใหม่เนาะ
อืม
อุดรมันจะไม่มีทะเบียน
โอ้หาที่กดไม่เจออะ
มันมีคลิกอยู่ นั่นแหละอยู่แหละ
มันก็โบกจอดนะผมว่ากำลังขึ้นไลฟ์สดอยู่แล้วผมก็ส่องหน้าเลยแหละผมส่องหน้า อะไรครับ
ไม่เคย
ไทยโลก
เดี๋ยวเชิญลงไปข้างล่างไปหา
มา
ร้อยเวรอะไรเชิญลงไป
เดียวนะครับผมไม่มีสัญญาณนะครับ
ผมว่าถ่ายไลฟ์สดอยู่เนาะ ไม่เห็นกล้องผม
ซูเปอร์แมน552ไลฟ์
ผมจะไม่ถ่ายเจ้าหน้าที่
กันจ้านะครับ
ขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่โดยเด็ดขาด
หัวใจพลัง ธีรพงศ์
ผมถืออย่างเคร่งครัด ไม่เอา
พอวันเห็นกล้องผมปุ๊บ
ค่ะพี่อภัยคุณอภัยจ้า
ผม ก็ส่องเนาะ
เออ
เขาก็เดินเขาก็
พี่หัวใจพลังบวก
เดี๋ยวเชิญน้าผมลงไปข้างล่างไปหาร้อยเวร
อี ภรรยา
เขาก็
แม่
เราก็ลงไปด้วยอ่ะ
อืม
ลงไปด้วย
เดี๋ยว
น้าผมก็เดินไป
แม่
ผมก็ว่าจะเดินไปด้วย
สู้นะคุณแมว
พอดีพวก ร้อยเวรเขาบอกว่า
ไลซูเปอร์แมน
เขาก็ถามน้าผมนะ
แมน
อืม
ว่าเป็นเขาถือกล้องแล้วก็เป็นอะไร น้าผมว่าเป็นยูทูบเบอร์อ๋อยูทูบเบอร์ เออแกก็เลยบอกว่าบอกน้าผมว่าเดี๋ยวให้ไปทำไปติดมือติดป้ายให้อะไรนะพูดแบบให้ติดมือติดป้ายให้ดีๆนะให้ใหม่นะ
เออ
น้าผมก็อธิบายว่าจะไปพาหลานไปทำใบขับขี่
อื
ที่ขนส่งเนี่ยมันดักต้องจะเข้าขนส่งแล้วนะ
ม
โอ้ยอะไรวะ
<laughs> คิดว่าถือคิดว่าเขาเคาะ
เอาเคาะ
<laughs> เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งตรงไหนก็ได้ถ้าหากว่าเขามี
ยา ไม่มีไลดูได้นะครับ
ในตำรวจชั้นสัญญาบัตรอยู่ก็เขาตั้งตรงไหนก็ได้
ไม่สันคือที่มันมีเรื่องมีราวกันนะ
อืม
คือ บางทีเขา ไม่มีป้ายไม่มีใบอนุญาตไม่ได้ขอกับนายใหญ่ๆไง
อืม อืม
เขาอาจจะเขาอยากไปตั้งก็ตั้งเหมือนใจสอนไงใจสอนแตงอ่อนนะ
ผม
ยาไม่
อืม
นั่นแหละประมาณนั้นนะที่เขาถ่ายคลิปกันเขาจับผิดไง
เพียง
ผมไม่ ผมให้เกียรติเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เกียรติในถ้าเราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเรา
ประมาณนั้น ครับบางทีคือว่ามันเกินไปก็นั่นแหละ
ถ้า อืม ใช่เราเมื่อกี้ผมยอมรับผิดนะเพราะผมขับมา120
อ๋อ
ผมยอมรับเออแต่ดีเขาให้อภัยก็ดีไป
อืม
<laughs> เราต้องรู้กฎเราเป็นยูทูบเบอร์เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีไม่เอา
ครับ
<laughs> ผมจะไม่ทะเลาะกับเจ้าที่ตำรวจเด็ดขาด
ประมาณ03 ไลค์นะครับ
พอ ร้อยเวรรู้ว่า
ทันนะครับคันนี้ไปกี่คนเนาะนะครับไปสี่คนนะฮะน้อง
หลาน ผมรู้ว่าผมนะเป็นยูทูบเบอร์ก็บอกว่าเนี่ย เลยไม่อยากอะไรมากมายเลยบอกให้น้าเขาไปติดนู่นติดนี่ในหลายๆอย่างนั่นแหละ
อืมใช่
ปัดถ้างั้นหัวใจพลัง
ถ้าเขาให้เกียรติเราอ่ะ
เอาให้เกียรติเราไง
เออเราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเรา
คือเขา
แล้วยิ่งเมื่อกี้ เขาพลตำรวจด้วยเพิ่งมาใหม่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เพิ่งจบหน้าอ่อนอยู่เลย
เออเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเด็กมัน
อืม เพราะว่าของผมใบขับขี่ตลอดชีพไงบาง
มีไอ้หนึ่งนะตำรวจอุดร ผมไปเซเว่นที่ผมกลับบ้านอุดรเซเว่นผมไปซื้อ ประมาณ4-5 ทุ่มนั่นแหละผมไปซื้อของกินเนาะ อยู่อุดรน่ะ ไม่เคยมีตำรวจมาถามผมอย่างนี้เลย
<laughs>
มันถามว่าพี่บ้านอยู่ไหน มาจากไหน
อืม
ถ้าผมจะบอกว่าบ้านผมอยู่ค่ายเสนีมันจะสะอึ้ง เพราะว่าตชดนะค่ายเสนีเป็นตชด
<laughs> เออ
สวัสดีค่ะ
มันแค่10 โทนะเด็กอยู่
แล้วนักชาย
แต่พวกไอ้ดาบน่ะอยู่ในรถ
คุณจ๊ะเอรอรักนะคะคุณจ๊ะเอรอรักชาแนลค่ะส่งหัวใจพลังบวกขอบคุณ
มาถามผมอ่ะ แล้ว ทำตัวแบบ นักเลงด้วยนะ
เออ
ค่ะ คุณสันติกานะคะส่งหัวใจพลังบวกขอบคุณมากนะคะ
เอาแบบจกกระเป๋านะ ทำจกกระเป๋าแล้วกอดอก คุยผมนะ
คุณลวงข้าวทิพย์นะคะ
มันเด็กอ่ะ รุ่นน้องอ่ะ
จ๊ะเอคุณสันติกาสวัสดีค่ะ
ไอ้น้องผมเลยบอกว่าไอ้น้อง พี่บ้านอยู่แถวนี้แหละถ้าพี่จะบอกอ่ะน้อง
คุณพัทรพงศ์นะคะ
จะอึ้ง
อืม
ผมพูดอย่างนี้ไป บ้านอยู่แถวนี้แหละพี่มาซื้อของมาอะไร
ส่งสติกเกอร์ยิ้มมานะคะ
มันมาถามว่าพี่ทำ ผมมาทำงานผมทำงานอะไร
คุณรัฐพงศ์นะคะขอโทษนะคะ คุณรัฐพงศ์นะคะ
ผมก็บอกว่าทำงานยูทูบเบอร์ มันก็สะอึ้งหน่อยมันก็หยุดถามเลย
คุณลวงข้าวทิพย์นะคะ แอดลวงข้าวทิพย์คุณรัฐพงศ์สวัสดีจ้าขออภัยหากพิมพ์ผิดนะคะ
มันก็เดิน แล้วมันกอดอกคุยกับผมนะ มึงถ้ามึงไม่เป็นตำรวจนะมึง ถ้ามึงถอดเสื้อตำรวจนะมึงเดี๋ยวมึง
พี่แยงนะคะส่งหัวใจพลังบวกขอบคุณมากนะคะ
เดินไปหาเลย
คุณลวงข้าวทิพย์พี่แยงสวัสดีจ้า
เพราะว่า
คุณวันลบเดินทางปลอดภัยนะคร
มันยังเพิ่งมาใหม่ไงเด็กัสิบโทเนี่ยไม่เคยเห็นหน้า
บขอบคุณค่ะ คุณวันลบสวัสดีจ้า น้องลวงข้าวทิพย์นะคะ
ไม่เขามาเขาจะเก๊กเขาจะขู่ก่อนเขามาเนี่ย
นั่นแหละ มาดของตำรวจเป็นอย่างนี้แหละ
แอดลวงเก้าทิพย์พี่วันลบสวัสดีจ้
เออ
ผมรู้จักนายคุณด้วยซ้ำ
า
เออ
ฉีดยามาเป็นไงบ้าง
รองกำกับ
ขอให้ไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆจ้า
ปราบปรามน่ะอยู่ที่อุดรน่ะผมรู้นะหลานผมเป็นรองกำกับ
คุณกุ้งนาง 88นะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
สืบสวนน่ะ
เออ
ทุกคน ส่งสติกเกอร์ love มาขอบคุณค่ะ
แต่เราไม่อยากพูดไงเราอยากพูดนอกจากมันถึงตรง
เอ็นลงข้าวทิพย์ขออภัยจ้า ช่วงระหว่างเดินทาง
เอ้ยนานแล้ว
อาจมีหมุนเป็นระยะระยะนะคะ
นานแล้ว นานแล้วคุณเจนไม่ได้ไลฟ์สดเอาเข้าไปอ้าว
จะแก้แค้นใช่ไหม
เอาเลยเชียร์สู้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 เออ
จะแก้แค้นใช่ไหม
ถ้าครบ8นะโอ้
เอ
อ๋อเหรอแปดแล้ว
อ
8แล้วโอเควางเลย